สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่เกิดการพักตัวนะครับ เกิดการกำลังย้อนกลับอยู่ เพราะว่ายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเองนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วกำลัง confirm ว่าอยากจะขึ้นผลปรากฏว่านะครับ ก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดใหญ่ๆเลย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมีอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังคงเป็นโมเมนตัมที่เป็นหลุมๆเนินๆนะฮะก็อยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่ยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนไกลสักเท่าไหร่ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายเอาอยู่รวมๆให้อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงแล้วกัน เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับยังเป็นรอบสัญญาณการพักตัวอยู่นะครับแต่ในระยะใกล้สามารถขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะแบบนี้คงใช้เวลาอีกระดับหนึ่งนะครับนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแล้วก็จบรอบไปนะครับทำให้รอบสัญญาณนี้นะครับเดินทางมาแล้วก็ประมาณ 13 แท่งราคาที่ดีที่สุดก็ประมาณเกือบ 4,000 จุดนะครับปิดรอบไปที่ประมาณ 2,000 จุดนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์ตรงนี้นะฮะเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์บอกว่าขอพักตัวก่อนนะครับหรือเรียกว่าการ เบรกเด้งนะผลปรากฏว่าก็เบรกเด้งจบรอบไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับเหมือนอยาก จะลงนะเหมือนอยากจะลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเขากลับตัวในโซนสูญญากาศเนาะนะฮะยังคงอยู่ในกรอบนะฮะยังเป็นกรอบที่เป็น sideway แบบนี้ดีกว่านะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คือการพักตัวของ สัญญาณฝั่งขาลงชุดนี้เองนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่เลยนะครับแรงซื้อแรงขายรวมๆมายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับยังไม่เกิดเป็นรอบสัญญาณที่ชัดเจนนะครับแต่ในระยะใกล้ยังอยู่ในกรอบบริเวณนี้ก่อนนะครับสำหรับกรอบ Money Management นะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงก็อยู่สักประมาณแถวๆนี้นะเอาให้สักประมาณ 6-7 พันจุดแล้วกันนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ นะครับนะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตอนนี้นะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะเดินทางมาแล้ว 2 แท่งนะเป็นแท่งที่ 2 ก็ประมาณ 400-500 จุดแล้วนะครับในระยะไกลนะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็มีอยู่ในระดับหนึ่งแต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเขาทำเหมือนจะทำซูเปอร์ทิ้งไว้เราก็จะคาดการณ์นะฮะคาดการณ์นะฮะว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับเมื่อวันพฤหัสก็มีเห็นไหมฮะเมื่อวันพฤหัสก็มีทำ higher high ก็เคลียร์ไปแล้ว 1 ชุดนะครับแบบนี้ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับตอนนี้เขากำลังอยู่กับศูนย์อยู่นะครับรอเลือกทางว่าหากเขาเดินทางเป็นภูเขาเนาะเขาก็จะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนแต่ตอนนี้ยังอยู่ในกรอบนะฮะอยู่ในกรอบก่อนนะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบอ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกันนะครับแต่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเป็นการเคลื่อนที่ของสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วมองเห็นออเดอร์แล้วนะครับว่าไม้นี้อยู่ไหนนะครับแล้วกำลังรอไม้ไหนอยู่นะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ